สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IDEW COOKING ค่ะ ช่องนี้ดิวตั้งใจทำขึ้นเพื่อแบ่งปันสูตรอาหารให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในช่วงรับยาเคมีบำบัด หรือเพื่อนๆคนไหนกำลังดูแลคนที่เรารัก แล้วเริ่มคิดเมนูไม่ออก ลองเปิดเข้ามาดูในช่องนี้นะคะ ดิวหวังว่าจะช่วยเพื่อนๆได้ค่ะ วันนี้ดิวมีอะไรจะมาอวดด้วยแหละ ดิวไปเก็บบ้านยายมา แล้วก็เจอนี่ผ้ากันเปื้อนของยาย อลังการ ดูดิ สวยไหม ชิง เป็นลายดอกด้วย นี่ สุดยอดเลย ดิวก็เลยเอามาใช้ แล้วก็คิดว่าจะเอามาใช้ตลอดไป เพราะว่ามันแจ่มมาก โอเค <coughs> อวดเสร็จแล้ว วันนี้ดิวมีเมนูที่สบายท้องมาฝากเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือ บวบผัดไข่ บวบผัดไข่ <laughs> บวบผัดไข่ของดิวนะคะ ดิวจะใส่ทั้งกุ้งแล้วก็หมูสับเลยค่ะ เพราะว่าดิวชอบกลิ่นของกุ้งในบวบผัดไข่ แล้วดิวก็อยากเคี้ยวหมูสับนิดนึงเวลาที่กินเข้าไป แต่ก็ใส่ไม่เยอะเนาะ เขาจะได้เป็นแหล่งโปรตีนอีกแหล่งนึงให้เรา เราจะได้กินโปรตีนเยอะๆหน่อย ถ้าเกิดผัดไข่อย่างเดียว เราก็จะมีแค่ไข่ที่เป็นแหล่งโปรตีนใช่ไหมคะ อันนี้เราจะมี 3 โปรตีน ทั้งไข่ไก่ หมูสับแล้วก็กุ้ง อร่อย ใช่ ฉันว่าอร่อยมันก็อร่อย แล้วบวบนะคะ ก็ยังมีสรรพคุณในการบำรุงร่างกาย ช่วยลดไข้ แก้ร้อนใน ระบายท้อง ขับเสมหะ และทำให้ชุ่มคอ นี่เลย ที่ผ่านมาดิวกินบวบโดยที่ดิวไม่รู้เลยว่าเขามีประโยชน์ขนาดนี้ แต่เพราะว่าดิวจะมาทำคลิปเกี่ยวกับน้องบวบ ดิวก็เลยจำเป็นต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม นี่เราไม่โกหกเลยนะ เราพูดตามความจริงทุกอย่าง ดีงามใช่ไหมคะ เท่ากับว่าที่ผ่านมานั้นเรากินน้องบวบได้สดชื่น ว่าทำไมถึงกินแล้วรู้สึกเหมือนกับว่ามันสดชื่น นั่นก็เพราะว่ามันทำให้เราขับเสมหะแล้วยังชุ่มคออีก บวบนี่เจ๋งจริงๆ โอเค ใส่อารมณ์เยอะมากเลยคลิปนี้ เพราะว่าความสวยงามของผ้ากันเปื้อนยายหรือเปล่านะ ที่ทำให้ร่าเริง งั้นเราไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ
วัตถุดิบและเครื่องปรุง มันหมู หรือน้ำมันพืชสำหรับผัด 7 กรัม กระเทียมสับ 7 กรัม หมูสับ 70 กรัม กุ้งสดแกะเปลือกไม่ไว้หาง 70 กรัม บวบเหลี่ยม 160 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟอง น้ำปลา 3 กรัม ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม 2 กรัม ซอสเห็ดหอม 7 กรัม น้ำตาลทราย 5 กรัมค่ะ เตรียมวัตถุดิบครบแล้ว ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นใส่มันหมูสำหรับเจียวน้ำมัน หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันพืชสำหรับผัดก็ได้ค่ะ อันนี้ดิวใช้เป็นน้ำมันหมูนะ ดิวก็ต้องเจียวให้ได้น้ำมันหมูออกมาก่อน ใช้ไฟอ่อนค่อยๆเจียวไปค่ะ พอน้ำมันออกมามากพอแล้ว ก็เร่งไฟนิดนึงค่ะ ใส่กุ้งสดลงไป ดิวจะใช้วิธีย่างให้สุกบนกระทะนะคะ เพราะว่าดิวใช้น้ำมันน้อย แล้วก็ต้องปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ผัดให้กุ้งสุกประมาณ 80% แล้วตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ จากนั้นใส่กระเทียมสับลงไป ผัดให้หอม ให้กระเทียมมีสีทองก่อนนะ แล้วใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดหมูสับให้เข้ากับกระเทียม หมูสับอันนี้ดิวทำเองนะ ใช้เครื่องบดสับค่ะ เราจะได้เลือกใช้หมูส่วนที่เราชอบได้ หมูบดสำเร็จรูปส่วนใหญ่ มันเยอะกินแล้วเลี่ยนอ่ะ ดิวชอบกินหมูแห้งๆ ชอบกินหมูสันนอก ถ้าเพื่อนๆชอบหมูติดมันหน่อย ก็เลือกใช้ส่วนสันคอได้ค่ะ เขาจะมีมันแทรกมากกว่า โอเค หมูสุกประมาณ 50% ดิวจะปรุงรสด้วยน้ำปลา ดิวใส่ลงไปบนกระทะที่ร้อนๆนะ เขาจะหอมมากกว่าใส่ลงไปบนหมูค่ะ ดิวชอบดูรายการทำอาหาร เชฟบอกว่าใส่เครื่องปรุงลงไปบนขอบกระทะ ให้เครื่องปรุงเล่นกับกระทะร้อนๆ เขาจะหอม เฮ้ย มันหอมจริงด้วย ลองดูนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ ซูซ่าดีจัง แล้วเราก็ผัดให้เขาเข้ากัน ใส่ซอสเห็ดหอม หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันหอยก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆมีตัวไหนเลยค่ะ แต่ดิวชอบซอสเห็ดหอมมากกว่า แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบผัดบวบที่หวานนำ ก็ใส่น้ำตาลครึ่งเดียวนะคะ พอดีดิวชอบผัดบวบที่มีรสหวานก่อน ผัดให้เข้ากันดี คราวนี้ก็ใส่พระเอกของเราลงไปได้แล้ว น้องบวบ แบบนี้มันแห้งใช่ไหมคะ งั้นเรามาเติมน้ำลงไปกันหน่อยนะ เขาจะได้ผัดง่ายขึ้นค่ะ ผัดให้บวบคลุกกับน้ำเครื่องปรุงทั่วๆ แล้วปิดฝาไว้ ให้ความร้อนระอุอยู่ในกระทะ บวบจะได้สุกไวค่ะ แต่ดิวก็ยังรู้สึกว่าเขาแห้งเกินไปอยู่ดี งั้นเติมน้ำลงไปอีกหน่อยนึงเนาะ ไม่หน่อยหรอก เยอะเลย ผัดให้บวบสุกนิ่มดีเลยนะคะ บวบใส่แล้วเราก็ใส่ไข่เลยค่ะ ขยี้ไข่แดงให้แตกนิดหน่อย แล้วปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง ให้ไข่พอเซ็ตตัว แล้วก็ผัดเบาๆ ไข่จะได้ไม่เละค่ะ ใส่กุ้งที่เราย่างแล้วพักไว้ลงไป ผัดให้เข้ากัน แล้วก็กุ้งสุกดี แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว หอมมาก ไปตักใส่จานกันเลยค่ะ ผัดบวบนี่เป็นเมนูผักแรกๆที่หัดกินตอนเด็กเลยนะ จริงๆบวบไม่ใช่ผักหรอก เขาเป็นผลไม้ค่ะ ตอนเด็กๆแม่จะเปิดเทปให้ฟังก่อนนอน เทปเด็กน้อยจะสอนว่า รู้ไหมอะไรคือผัก ถั่วฝักยาวเป็นผักหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ถั่วฝักยาวเป็นผลไม้ เราแยกผักกับผลไม้ง่ายนิดเดียว ข้างในมีเมล็ดเป็นผลไม้นะ ประมาณว่าผลไม้ไม่ได้มีแค่รสหวานเสมอไป อย่างแอปเปิลชมพู่ ส้ม แต่ผลไม้ก็สามารถมีรสฝาด มีรสขมแล้วก็เหม็นเขียวได้ แม่คงกลัวดิวเข้าใจผิดมั้งเลยเปิดให้ฟังตอนก่อนนอน น่ากินไหมล่ะคะ อร่อยมากเลยนะ ดิวแอบชิมไปแล้วด้วย บวบผัดไข่ใส่กุ้งกับหมูสับ ลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆ
เป็นไงคะ เมนูนี้นะ กินได้ตั้งแต่เด็กจนถึงแก่เลย ไม่พูดจาไม่น่ารัก ทานได้ตั้งแต่อายุยังน้อยจนถึงชรา เพราะว่าเขาอะไม่มีรสขม แถมเขายังมีความหอมด้วยนะดิวรู้สึกว่าบวบเหลี่ยมมันมีกลิ่นหอมเหมือนใบเตย เหมือนใบเตยนิดนึง แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จำเป็นต้องทานเฉพาะอาหารเหลว ก็สามารถทำน้ำสต๊อกกุ้ง ในคลิปที่แล้วดิวทำข้าวต้มกุ้ง แล้วก็มีช่วงในการทำน้ำสต๊อกกุ้ง เพื่อนๆสามารถกลับไปดูในคลิปนั้นได้นะคะ แล้วใช้น้ำสต๊อกกุ้งนะคะ เติมลงไปในผัดบวบ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปนิดนึง ปั่นให้เนื้อเนียน เพื่อนๆก็สามารถกระดกไปเลย ไม่ต้องเคี้ยว อาจจะเย็บๆนิดนึง พอให้เราได้ลิ้มรสชาติความอร่อยของผัดบวบของเราก่อนที่จะกลืน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ การทำอาหารอะไม่ยากเลยค่ะ ไม่อยากให้เราต้องไปกดดัน เราไม่ได้ไปแข่งขัน เราแค่ทำให้ตัวเองกิน แล้วถ้าใครบังเอิญผ่านมาแล้วกินอาหารของเรา แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่อร่อย มันก็เป็นปัญหาของเขาค่ะ มันไม่ใช่ปัญหาของเรา เราทำกินแล้วเราอร่อยเราก็พอแล้ว จริงๆ เราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งของจักรวาลนี้ได้เลยในเรื่องการทำอาหาร เพราะเราเป็นคนกิน รักษาสุขภาพกันนะคะ ยิ้มเข้าไว้ มีความสุขมากๆ ไม่ว่าจะเจอกับอะไร ความสุขจะทำให้เราผ่านมันไปได้ เรามีความสุขตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างดิววันนี้แค่ดิวได้ผ้ากันเปื้อนยายมาดิวก็มีความสุขแล้วอะจริงๆนะ โอเคค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงขึ้นทุกวันเลย การรักษาเป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็ทานข้าวกันเยอะๆนะคะ อาหารสำคัญมากค่ะ เน้นอะไร เน้นโปรตีน โอเค บ๊ายบาย ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนเมนูครั้งถัดไปจะเป็นอะไรนั้น ไม่บอก เพราะว่าดิวก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร <laughs> ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe อยู่ด้วยนะคะ